สวัสดีค่ะ พวกเรา MexCat นะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูtop 5 ของเกม Axie Infinity ประจำสัปดาห์นี้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีทีมไหนและจะมีตัวไหนบ้างนะคะ ที่อยู่บน top ของสัปดาห์นี้นะคะ เริ่มจากทีมที่ 1 ก่อนนะคะ ชื่อทีมว่า Elevate Confidence ค่ะ MMR เนี่ยอยู่ที่ 3,110 นะคะ ทีมนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วย Reptile Beast และก็ Dust ค่ะ
Reptile นะครับผม Reptile เนี่ยจะมี skill เป็นเข่าล้างนะ แล้วก็มีเป็นหลังล้วง แล้วก็เป็นปากโกตาโร่ส่วนบีทเนี่ยจะเป็นหางไร้ปากคอนฟิเดนต์นะ แล้วก็หัวดูเอลเบดแล้วก็ทางส่วนของดัตเนี่ยก็จะเป็น skill ที่แบบเขาเรียกว่า skill ประจำ rank เลยนะ ก็คือโกด้ารองเท้าแตะแล้วก็ Cat Tail นะครับผมสังเกตนะครับว่าเขาเนี่ยจะเล่นตัว ทางฝั่งของบีทเนี่ย โดยการที่จะปั๊มมอนเรียไว้เพื่อให้ได้คีมากขึ้นนะครับ ทางฝั่งของ Confidence เนี่ย
ใช่ค่ะ แต่ว่า เขาเอา Reptile ไว้ยืนหน้าหรือว่าดัตยืนหน้านะทีมเนี้ย
เอาดัตยืนหน้าครับผม เพราะว่า
อืม
เหมือนกับว่าดัตจะเป็น skill ป่วนนะ ที่จะมีทั้งโกด้ามีทั้ง Cat Tail แล้วก็มีทั้งรองเท้าแตะที่คอยตีตีบัคแล้วก็ทำลายจี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ป่วนไปเรื่อยครับผม อันนี้เขาเจอทีมที่เล่นยากนะเขาเจอทีมเฟียนะ
ใช่ใช่ คือตัวหน้าของเขาเนี่ยสามารถทำลายจี้ฝั่งตรงข้ามได้เลยเนาะแล้วก็สามารถจั่วการ์ดได้ด้วยมี
ใช่
Cattail แล้วก็มี damage เหลือล้น หนาพอสมควรค่ะดัตเขา
ใช่ครับ
สำหรับทีมที่ 2 นะคะ ชื่อทีมว่า Thunder Axie .gg ค่ะ MMR อยู่ที่ 3,088 นะคะ ทีมนี้นะคะจะประกอบไปด้วย Beast Reptile และก็ Plant ค่ะ
ทางฝั่งของ skill นะครับผม skill ของแพนเนี่ยก็เป็น skill ประจำ rank แล้วนะก็คือโกด้ารองเท้าแตะแล้วก็ Cat Tail แล้วก็หัวบีทนะส่วนตัวเทปไทเนี่ยก็จะเป็นหลังหลังล้วงนกแล้วก็หางเก็กโขหัวเซอร์ไพรส์แล้วก็ปากโกตาโร่แล้วส่วนของบีทเนี่ยคอนฟิเดนต์มา2อันดับแล้วนะครับเป็นทั้งอันดับ1อันดับ2แล้วก็มีหัวดูเอลเบดด้วยแล้วก็เป็นหางไลท์นะเขาเจอทีมเฟียแล้วนะครับผมทีมนี้
แต่ชอบทีมนี้นะคะ ตรงที่ Reptile ตัวกลาง damage เหลือๆเลยค่ะ แล้วก็เขามีล้วงนกเพื่อที่จะกัน Beast ไว้ด้วยเนาะ
ใช่ครับผม แล้วต้องดูนะครับว่าเล็บไทเขาเนี่ยผมว่าค่อนข้างถึกเลยนะเพราะว่ามีหางเก็กโขในการที่จะแบบลด damage ที่ฝั่งตรงข้ามทำมาหาเราด้วย แล้วก็มีตัวป่วนๆเนี่ยอย่างบีทนะที่เป็นหางไลท์ที่คอยขโมยจี้ ตัวหน้าคอยทำลายจี้นะผมว่าทีมนี้เนี่ยป่วนพอสมควรเลย
อันดับที่ 3 นะคะ ชื่อทีมว่าชิปปุวันแฟนค่ะ MMR อยู่ที่ 3,082 ค่ะ ทีมนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วย Bird Bug และก็ Duck ค่ะ
ส่วน skill นะครับผมส่วนของดัตเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมครับผม skill ประจำ rank นะก็คือโกด้ารองเท้าแตะแล้วก็ Cat Tail นะแต่เขาจะเป็นพิเศษหน่อยนะเขาจะเป็นหัว caterpillar แล้วก็ตัว bug เขาเนี่ยก็จะเป็นปากยุงปากยุงหลังหอยแล้วก็หัว caterpillar นะเอาไว้คอย combo กับตัวข้างหน้านะครับผมเป็น fear แล้วก็นกข้างหลังเนี่ยเป็นนกล้วงทั่วไปเลยเป็นนกล้วง basic มากๆเลยนะครับผม pure 6ด้วย
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขาจะเล่นยังไงนะคะ นกตัวหลังของเขาเนี่ย เพราะว่าเป็นนกตัว basic เลยเนาะ เป็นนกล้วง
โหดูไพ่เขาขึ้นดีมากเลยนะครับมีโกด้าถึง2ใบเลยนะ
สามารถทำลายจี้ได้เลย 2 ครั้งนะคะ
ใช่
ปากไอ้ mosquito ค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วอ่ะก็ยังมีอยู่เนาะ
ใช่ครับผมแต่ที่แปลกเป็นทีมนี้ก็คือนกล้วงธรรมดานะ basic basic เลยนกล้วงตัวนี้ แต่ผมว่านะเขาว่าน่าจะใช้ในการพีชีพด้วยนะเพราะว่าเขามีหาง หางลดเลือดตัวเองอะ
เอาช็อต
ใช่เอาช็อตเขาอาจจะมีการล่อฝั่งตรงข้ามให้มาตีเนี่ยอย่างนี้นะครับผมล่อฝั่งตรงข้ามให้มาตีเขาเพื่อให้เขาตายก่อนแล้วก็ทำให้ตัวกลางเนี่ยมีโอกาสได้เล่นมากขึ้นนะครับผม
ส่วนอันดับที่ 4 นะคะ ชื่อทีมว่า JNCYY ค่ะ MMR อยู่ที่ 3,075 ค่ะ ทีมนี้นะคะจะประกอบไปด้วย 2 ดัตและก็ 1 เล็บไทค่ะ
ทีมนี้นะครับผมดัตก็เหมือนเดิมครับผมที่เป็น skill ประจำ rank นะก็คือโกด้ารองเท้าแตะแล้วก็ Cat Tail ส่วน 2 ตัวหลังเนี่ยก็จะเป็นเขาที่ combo กันนะครับผมที่จะเพิ่ม damage 120%เลยนะครับผมแล้วมาดูกันนะว่าทีมนี้จะเล่นยังไงอะไรยังไงนะครับ
นี้เขาน่าจะให้เล็บไทตัวหลังของเขาค่ะ ที่เป็นหาง cottontail นะคะ ในการปั๊มจี้ แล้วตัว ดัตของเขาเนี่ยก็ยังมีบอนเซลอีกเนาะ เอาไว้จั่วการ์ด
ใช่แล้วก็สังเกตว่ามีโกด้าทั้งสองตัวเลยนะครับผมเป็นโกด้าที่คอยทำลายจี้ฝั่งตรงข้ามนะ แล้วก็มีเขาที่คอย
ค่ะ
combo กันเพื่อให้ damage แรงขึ้นด้วยเราก็สังเกตได้ว่าเขาเนี่ย เอาดัตอยู่ข้างหน้าทั้งสองตัวเลยเท่ากับว่าเขาจะเหลือเลฟไทเนี่ยเอาไว้1-1แน่นอน
ก็คือพวกดัตเผ่าดัตกับเล็บไทเนี่ย อย่างที่รู้ๆกันก็คือหนาอยู่แล้วค่ะ เลือดเยอะเกาะเยอะ
ใช่แล้วแถมเลฟไทเนี่ยมีไวโซซีรีส์ด้วยเอาไว้ฮิวปลานะครับผม
ส่วนอันดับที่ 5 นะคะ ชื่อทีมว่าฮาเซย่าเรียวดิวค่ะ MMR อยู่ที่ 3,049 ค่ะ ส่วนทีมนี้นะคะ ก็คล้ายๆกับทีมอันดับ 3 เลยค่ะ มีบัคเบิร์ด แล้วก็ดัสค่ะ
เรื่อง skill ไม่ต้องพูดถึงนะครับเหมือนทีมอันดับ3หมดเลยนะครับผมเขียนอาจจะเป็นแค่ชิ้นส่วนตาหรือชิ้นส่วนหูที่ไม่เหมือนนะแต่พวก skill อะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทีมเนี้ยเล่นยังไงอะไรยังไงแต่ผมว่าก็น่าจะเหมือนทีมอันดับ3เนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับผมเพราะว่า ฝั่งเนี้ยเขาก็น่าจะใช้ fear ใช้ caterpillar เนี่ยซะส่วนใหญ่นะเพื่อ combo กันนะครับผมแล้วส่วนนกก็จะเป็นนกที่ตัวไว้ล้วงตัว damage ฝั่งตรงข้ามหรือล้วงตัวที่เร็วที่สุดของฝั่งตรงข้ามนะผมว่าวิธีการเล่นก็คล้ายอันดับ3เลย
คือเอาเอ็กบอมไปล่อเนาะเหมือนเดิม
ใช่ใช้ X Bomb ไปล่อทำให้ฝั่งตรงข้ามมาติดอโรมาแล้วทำให้ฝั่งเขาอะสามารถเก็บตัวหลังได้ใน turn เดียว
ใช่ก็เรียบร้อยค่ะ ตัวหลังของทีมฝั่งตรงข้าม อันนี้เขาก็โดนล้วงใช่
เรียบร้อยแล้ว ครับผม สรุปนะครับผมว่าสัปดาห์นี้ก็ยังเหมือนเดิมนะที่จะมีทั้งปากโกด้าหลังรองเท้าแตะแล้วก็หาง Cat Tail นะครับที่ยังอยู่มาหลายสัปดาห์แล้วนะแล้วก็จะมี ที่ขึ้นมาใหม่ก็คือบีท ปากคอนฟิเดนต์นะครับผมตัวนี้ก็ติดถึง2อันดับเลยทีเดียว นะครับผม
ใช่ แล้วก็นกล้วงค่ะ นกล้วงที่ขึ้นมาอันดับที่3กับอันดับที่5เนาะสำหรับวีคนี้
ใช่ครับนกล้วงเนี่ยจะยืนนะครับผมจะยืนหลังแล้วก็คอยไปแปะไข่ไว้ตัวไหนสักตัวหนึ่งนะแล้วก็ให้ฝั่งที่เขาเล่นเนี่ย ทำการฆ่าฝั่งนั้นได้เลย แล้วก็
ใช่ เพราะว่าอย่างที่รู้กันนกแรงอยู่แล้วนะคะ นกล้วงแรงมาก
ใช่ครับ แล้วก็คาเทพิล่าเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะยังมีคนเล่นเยอะอยู่เท่ากับว่าอาจจะยังไม่ตกเทรนไปก็ได้นะครับผม2การ์ดนี้
คิโต้ด้วยค่ะ ฮิวเกาะเยอะด้วย damage ก็มีครบค่ะสัปดาห์นี้
ใช่ครับผม
พวกเรา MexCat นะคะ ก็ยังรับ scholarship อยู่เหมือนเดิมนะคะ ใครที่สนใจเล่นเกม Axie Infinity เนี่ย สามารถทักมาได้ที่เพจ MexCat เลยค่ะ แล้วก็ฝาก Discord ของพวกเราไว้ด้วยนะคะ เอาไว้พูดคุยกันค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวจะพามาดูtop 5 ประจำสัปดาห์อีกเหมือนเคยค่ะ วันนี้พวกเราไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ